ฉันอยู่กลาง ให้มันเป็น เดียว ที่เขาคน แค่ที่อยากมีคนกลับมา
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
กลับมาแล้ว จะมาปรับปรุงที่เคย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ให้มันเป็นดี
น้องการน้องการน้องการเคยเห็นในแชทกลุ่มคนที่ชื่อน้องการรู้จักรูปผู้หญิงสวยๆที่ส่งไปในแชทกลุ่มไหมที่ชื่ออะไรนั่นน่ะเออ
เจออะไรวะเจอแค่นี้ตัวอะไรวะ No กูไม่รู้จัก
เย็บสังขาเออ เย็บสังขาก็มาโอ้ ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว ไอ้เชี่ยเชี่ยเลย มันงำทีเลยฮะ
แม่งไม่สู้ผมว่ะ
ไอ้สัสไอ้เหี้ยแม่งมันมา
เออไม่กระสู้ จะแตก
ไอ้เหี้ยมึงก็ดูดิ
อ้าวเฮียลูกพี่ลัมเบอร์กูไอ้สัตว์เงียบละ
หืม
จ้า
ฟังอยู่
อ๋อจ่ายังอยู่ไอ้เฮีย กูไม่ได้ยินเสียงจ่าตกใจหมด
หมดแรงแล้ว
อืม
กำลังเคิมเคิมเนาะ
โอ้
เวทอยู่ไหนวะ ลืมเตรียมกันเวท
ยังมีหน้ามาเคิร์ฟอีกนะ สถานการณ์นี้ยังจะมาเคิร์ฟอีกเหรอพี่
อ้า ว ว้าวใจเย็นสอง
มัน <laughs>
มันทำไมมันง่วง
อืม <laughs> กำลังไปบน
เฮ้ยก็
วันนี้พูดเยอะเนาะ
ใจเย็นสิพี่ชาย พี่ชายจะหลอกผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยว โอ้มันดอกว่าโอ้
ตายเลย
ที่ไม่เออ มันเกือบ มันจะตายแล้ว
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยเกือบตายนะ
<laughs>
เกือบตายสองรอบ
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย แบบนี้แล้วนะมีพวง
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยไอโอฟิกเกอร์ฆ่าเลยเหรอ
เออ ยังไงกูชนะฟอเรนไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยมึงชนะฟอเรนได้ไงอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยฟอเรนหัดลำชัวร์
เออเหี้ย
ว่าเล่นรับงานวัดเหรอ
ต้นเกมกูโดนมุมเฉยๆเหี้ย
ขึ้นตัดเลือดชิ้นแรกเลยคำแนะนำกูนะจ๊ะ
สวัสดีครับ กำลังกำลังกำลังครับกำลังครับ
ไอ้เหี้ยเราเรียกแผ่นนี้ทำไมมันแบบโอพีจังวะ
โอ้ ฟอเล่นฟอเล่นงานวัดครับล้อเลียว
อะไรนะพี่
ครับ
เขาชอบว่า
พูดไปทั่วแล้วนะ
อือฮึ
ไอ้สัตว์นี้ตายเหี้ยนี้ตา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 ย
ไอ้สัตว์
ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย อ่าทางน้าทางมังกรครับน้องๆมึงไม่ลุมกูกูก็คงฆ่ามึง
ตอนนี้ไม่ค่อย
หาใครร้านนะ
ได้ไอ้เหี้ย
<coughs>
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ อ๋อ เดี๋ยว
ผมเอาคีย์ที่6มานะ
Active rock slide area.
เพราะงั้นต้นเกมเล่นดี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แต่ late game
เขาเล่น
โอ
จะค่อนข้างเล่นยากละ
้
เขาเล่นกับคาเฟนี่เขาเล่นกันไงวะ
เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เจ็บ
คาฟินี่ระยะมันสั้นข้อเสีย
แก้แค้นแก้แค้นเออสวย
นั่นแหละระยะมันสั้น
แต่ฉีดมันยาวมากเลยนะ
ก็เล่นไม่เป็นนี่แหละปัญหา
แต่ฉีดแล้วมันพอๆไวโอยิงกันนะพี่
ยิงมันยิงมัน
เจ็บไปดิ
เอาเลือดไหมขอเลือดนะ
โอเคเอาไปเลย เลือดผมไม่กลัวอยู่แล้ว ผมบอกเลยติดหนึ่งเพราะไม่หรอก ปากดีไป
เล่นกับคาเฟนี่ไม่เป็นจริงอะเนี่ย อุ้ย
ปึ๊บ
ไม่ต้องห่วงพี่เล่นกับคาเฟนี่มันไม่ได้ยากหรอก พี่ต้องแบบตามมันให้ทันแค่นั้นแหละตัวมันได้เก่ง
ไม่กันไม่อยู่ก็
ตัวมันชอบได้
ได้แล้ว
จริงไง โอ้บ้าเฮ้ย มันหักว่ะ
เอ้ย
หลังเกมจะไหวเหรอโดนไวโอโอ้โหอีกแล้วอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยอยากดูนารูโตะอะอยากดูนารูโตะอะไอ้เหี้ย500 ตอน500 ตอนประมาณกี่ชั่วโมงวะ กี่ชั่วโมงวะแจ๊บ
500 ตอน
ก็ประมาณไม่รู้เหมือนกัน
500 คูณ
แต่
20เลย
กูไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้กูดูแต่ชินจัง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยชินจังมีกี่ตอนไว้สัตว์ไม่ถึง 500มั้ง
เฮ้ยชินจังแล้วหน่อย <laughs> เอ้ยช่วงนี้มันลง YouTube นี่
เออเออดูผ่านช่องป๊อปอะเออ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะเออ
ชินจัง600ตอนมั้งเห็นมันลง
Someone throw me a rolling rock.
ตลกจริง ต้องภาค The Movie ผมโคตรชอบเลยไอ้เหี้ย ชินจังส่วนใหญ่ผมดูแต่
อืม
The Movie ผมไม่ค่อยดูไอ้นั่นเท่าไหร่
ตอน
ดูตอนปกติใช่ไหม
ใช่ปกติผมไม่ค่อยดูผมรู้สึกว่า
ปกติภาพมันไม่สวย
The Movie มันดูมีอะไรมากกว่า
เฮ้ย
อ๋อ
จิคันโจไง
อารมณ์แบบโดเรมอนอะโดเรมอนเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้ดูตอนปกติผมดูแต่
ฮะ
the movie
ตอนปกติดูเอาไว้เพื่อเบาสมองเท่านั้น
อืม
คือตอนปกติเราก็เจอแต่สถานที่
เครียดอ่ะ
This is an active rock slide area.
เดิมๆอยู่แต่ ที่เดิมๆอะ
เขาเรียกว่าเล่นมุก
ตอนเดอะมูฟวี่บางทีมันก
เหมือนชินจังอะชินจังในเรื่องส่วนให็ญ่มันก็มาเดินอยู่ที่ในเขตเมืองมันนั่นแหละ
อืม
เออนั่นแหละเกตคุโนฮางาคุเระอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยเกินส่วนนั้นเท่าไหร่
เออนั่นแหละ
ผมก็เลยรู้สึกแบบว่า สัตว์เป็นที่อะไรเนี่ยกูจะพูดเสือก
ตกใจก่อนไง
เทนนะทักชอบทักทายผม
ลงไปลงไป
เฮ้ย
เทนนะทักทายผมหลายช็อตละไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห
มันอยากลากไง
เออ
ขอแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาอันติเคลียร์ครีม
อืม
ไม่ต้องห่วงพีเวนเนี่ยผมเคลียร์ได้แล้ว ไอสัตว์คลิป
โอเค วันนี้ได้ดาวคืนก็โอเคแล้ว
เฮ้ยพ่อแม่กูมาแล้ว
เออเหมือนกัน นะ
เฮ้ยเราบวกดาวนะเว้ยพี่เราไม่ควรใช้คำว่าเราได้ดาวคืนเราบวกเปล่าวะ เราบวกเปล่าวะ
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
ของพี่อ่ะไม่ใช่บวกดาวของพี่อ่ะได้ดาวคืนไอ้น้อง
ของกูก็ไอ้เหี้ยของกูก็อยากได้ดาวเหมือนกันเลยไอ้สัตว์
เอ้ย คาเฟ่โดนเล่นแล้ว
โหไถกูออกเลยเหรอ ไถกูออกเลยเหรอ เกินไปมุ้ย
Yes,
ถอยเลย ก็ได้
I am the big green giant.
สลับสลับสลับ
โอเค
สลับทำเหี้ยอะไรป้อมบนยังไม่แตกเลย
<laughs>
โหอะไรเนี่ยเพื่อน
แล้ว
มันเอามาก่อน
อะไรของเมียตี
วู้เบื่อเทนไว้
พี่ไอ้เหี้ย
พักก่อน
ไอ้สัส
กูไม่มีเลือด กูก็บอกอยู่ว่ากูไม่มีเลือด
<laughs> ฟอเรนไฮ
ก็เห็นพวกมึงบวกซะขนาดนั้นกูก็เลยบวกตามไหมฮะ
กูยังไม่ได้ตีเลยไอ้เหี้ย
ผมแค่เปิดแอนตีเอง
I'll grind you into
กูก
<laughs>
dust.
ล้าพูดเลยว่ากูไม่ได้ตีฝั่งตรงข้ามเลยกูแค่เปิดจะตีเคลียร์คลิป
Thunder.
โอ
เออ ใช่
้
<laughs> เปิดแอนตีคู่ด้วยนะ
Can't stop me!
ไม่คุ้มเลยไม่คุ้ม
กูล่อให้แล้วเนี่ยตีมันดิเออไอ้ เหี้ย
Someone throw me a rolling rock.
โอ้โห
โอเค ไปละ
กูคิดมากูคิดไอ้หำ
เราซื้อ
อ๋อเออ
ไอ้กวนปั่นปั่นไปหนึ่งที เกมท้ายงี้กูต้องปั่นปั่นฝั่งนู้นน่ะ
<laughs>
ใช่ใช่
รักเราเป็นหนึ่งดึง
Careful, this is an active rock slide area.
แตกว่ะ
อืม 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 นี่ รอซื้อครับรอซื้อเออมา
เป็นไง คาเฟ่เคย damage สูงสุดเท่าไหร่ตอนนี้
ฮะอะไรนะพี่ผมพอดี
ซื้อเนี่ย
damage สูงสุด
เสียงเพลงผมดังเกินว่ะผมไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่เลย
โอ้มันหายอีกแล้วมันหายอีกแล้ว
ขึ้นบน รีบเอานะ
Flex those
บนสาม
rock pecs.
ด่วนด่วนด่วน
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอเคสวย
ไปละ เพนมันรอโดด รอลงหัว
ผมมีกันเวทผมมีกันเวทไม่ต้องกลัวผมมีกันเวท
โอ้โห แม่งพร้อมว่ะ โอ้กูรัก carry แบบนี้มากเลย
ผมแม่งออกกันเวทก่อนเลยเถอะเพราะว่าตัวผมต้องเป็นตัวถูไง
ระวังหน้าระวังหน้าระวังหน้า
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสามตัว
ไอ้หน้าเพลงคนป๊อป เพชรเสียตีแล้วเพชรเสียตีแล้ว
ไวโอมาเสริมอีกวะ ออกซ้ายไหม
ไอ้เหี้ยพี่ตีเสียเวลาว่ะไอ้เหี้ยไปเถอะ
โอเค เฮ้ย อาจจะไม่เสียเวลาก็ได้ มันอาจจะไปรอจานนี้
ทำอย่างอื่นเนี่ยทำอย่างอื่นน่าจะมีประโยชน์กว่าเยอะเลย
ไป
Grind.
ค่ะเพนเนี่ยฮ่าฮ่ามาเลยไอเพนน้อย
<laughs>
น้อยของพี่ดักหน้า
ตอนนี้อ่าฟัก
โดดไปแล้ว อู้ขี้ไม่ติดว่ะอู
เหี้ยไม่ตาย้
เนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยไม่ตายเฉยเลย
เอาไง
ว้าวเหี้ยคีเหลือตัวหนึ่งพี่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูซ่ามา
เราเรียวคิวเนี่ย
ไป เอ้ย
นายรอดแล้วเพื่อน นายมันได้มาเจอกับเม็ดม่วง
อืม
<laughs>
เจอเจอเจอ
เฮ้ย นายไม่รอดแล้วเพื่อน
โดนฟอร์เรนรอดแล้วโดนฟอร์เรนรอดแล้ว
มาเพนมา
รอซื้อ รอซื้อ
กินมาก็ตายห่าไปดิ
ดอกวืด ดอกวืด เอาบน เอาบน เอาบน
เดี๋ยวรอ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  รอเฮียอะไรวะ
ดอก
กูจะพูดอะไรวะ
ดอกกันใหญ่แล้ว
อ๋อนี่
รอซื้อ
พี่เห็นอะไรไหม
เห็นดิ
มันวิ่งมาแล้ว
อุ้ย มันอันตีวืดแล้ว
ไอแอคสาวมันวิ่งมาแล้ว
มันอันตีวืด มันอันตีวืด <laughs> เมงเอ้ยเดินมาหักเลี้ยวขวา
มันคงไม่โง่ให้ผมรอซื้อรอบสองรอบสาม
เอ้า ก็ต้องใส่ตังค์เพิ่มหน่อยวะ ให้มันแบบได้กินเลือดหน่อย อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ตายไปไอ้เฮียไม่ตาย
อืม
อันตีอีกแล้ววะ
กะ damage เบ้าอ่ะไอ้เฮียผมนึกว่ามันจะคิ รอมอนนิ่ง
อ้าวคีบเข้าแล้ว
อ่าฟัก เหี้ย
อ้าวเลือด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 
เฮ้ยเน็ตโอ้โหเน็ต
เฮ้ย อย่าโทษเน็ตดิ ผมพลาดครับ ผมพลาด เนี่ย
เหี้ย
ผมพลาดครับ ไม่ใช่เน็ต
ไอ้เฮียเน็ตผมแม่ง
โอ้
ping
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องกัน
เฮ้ย ป้อมกลางได้ด้วยนะ
เองก็ปิง พุทธอ่า
เฮ้ย หายไปไหนหนึ่งตัววะไวโอกลับบ้านเหรอ อุ้ย220เอง ไปยิงเลเซอร์ใส่มันหน่อยไป
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ผมดิวเลือดได้อยู่
อืม นี่ตีป้อมให้เลยนะเนี่ย
คาฟินี่มันไม่ชอบแบบตัวพวกแบบไอ้เหี้ย
เบิร์ดเหรอ
คีล่าอะไรวะ
อ๋อ แบบ stun แล้ว burst ได้งี้เหรอ
คีล่าด้วงอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยตัวที่แม่ง burst ชุดเดียวตายอ่ะแม่งไม่ค่อยชอบ
เอ้ย
อ่า
ตายนั่นน่ะ
ระวังระวัง
เพ
รอเรียว
ระวัง
นมันก็ไม่
ตายนั่น
เห็นเพนเห็นเพน
ชอบนะแต่ไอ้เหี้ยโดนกูกันเวทเข้าไปเว้ยดิ
ยืนได้ไหมเดี๋ยวไป
เห็นเพนเห็นเพนเห็นเพนระวังนะเห็นเพน
ใช่
ไอ้เหี้ยอย่าตีเลยพี่เพนแม่งอยู่
อุ้ย
ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
sorry <laughs> sorry
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้ใครปัดออกอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ใช่กูครับ
ไอ้เหี้ยช็อกช็อก
ตั้งใจ
ไม่มี skill ปัดครับ
ยกสามยกสามโอ้กดล้างโอ้ยอุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
ตัดเพน
เอ
ถอยถอยแล้ว
้ย
รอเดียวเก็บไอ้เหี้ย
อู้โทษจริง
พระแม่พระแม่พระแม่
นี่เกือบตาย
ท่านแม่ ท่านแม่อย่าตายนะท่านแม่นี่นี่เป็นไงท่านแม่กูจูบไปสั่ง
เราเลี้ยวแม่งพิวจริง
พระแม่รอเลี้ยวไอ้เหี้ย
This is an active rock slide area.
โดนนันตีสู้อีกแล้วเอ้ยโดนลำใส่หน้า โดนเอ้ย
ถ้ามันไม่ได้เจอเพจมันจะเล่นง่ายไอ้เหี้ยบอก
อู้
นี่เหี้ยฟาดช็อต
สับหัวแตก
ไป
เดียว
เฮ้ยแต่ก่อนมันขี้โกงไม่ใช่เลยที่ว่าแบบว่าเจอตาไหนก็แบบว่าปั๊มแรงได้เลยอะ
อะไรคือการที่เล่นทั้งคืนดาวเท่าเดิมวะ
เออเหมือนกัน
ของพี่เท่าเดิมที่เท่าไหร่
ที่ไม่เท่าเดิมอ่ะ
24โอ้จากถ้าเมื่อ2 วันก่อน 28
24ของผมเท่าเดิมที่ 25อุ้ย ของวันก่อน28เฮ้ยเฮียผมยังไม่ถึงเลยมั้ง28ผมเพิ่ง 25เองมั้งถึงล่าสุดอะ
ขึ้น สูงสุด29ไงแล้วปุ๊บมัน29มันไม่ขึ้นสักทีไงมันจะไปเอ้ยมันขึ้น30แล้วแหละครั้งหนึ่งแล้วก็ตกยาวเลย
ของผมอะมันขึ้นไปแบบ10ดาวแล้วผมก็ล่วงไป
<laughs>
ขึ้น10ดาวแล้วก็ล่วงขึ้น10ดาวแล้วก็ล่วง
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ
ถามว่าล่วงไปคอนหนึ่งคอนสองเป้า
คอม
ล่วงไปคอมเลย
เฮ้ยเหมือนกันอันนี้จาก25เหลือ2แล้วก็ขึ้นมาใหม่30ล่าสุด
โอ้ยเหี้ย
ยิ่งเล่นยิ่งท้อไอ้ยาวอีก
ท้อดิ แล้วก็หนี
ของพี่เนี่ยแค่10 20ดาวพี่ก็พอใจแล้ว
<laughs>
ล่วงกำแพงไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงต้องซูพีมแล้วแจ๊บไอ้เหี้ย
เออใช่
อะไรวะมึง โดนนัดเดียวครึ่งละมึงโดนนัดเดียวเจ็บจังวะไอ้เหี้ยแจ๊บ
โอ้ก็รู้ดีสัตว์
I'll grind you into dust.
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยเรทเฟสยังไงขนาดไหน
เวนแล้ว
โอ้มึงเข้าเลยเหรอ
ไม่ได้เข้าเมื่อกี้โดนไถ
ก่อนมึงเข้ากูก็เข้า
กูเห็นดีรอเหี้ยอะไรอ่ะแง่แง่แง่
เออ
แง่แง่
ไม่มีใครตายอีกโป้งตาย
เห็นดีเหี้ยรอเหี้ยอะไรอ่ะนี่ไงสัตว์เห็นดี
กูกำลัง
อุ้ย
ออกดาบใหญ่อยู่รอก่อน
ลากอีก อุ้ย
พอกูออกดาบใหญ่เสร็จพวกมึงไม่รอดแน่พวกพี่อ่ะ
<laughs> โทษโทษโทษพลาดไป
เอาไม่เป็นไรครับ
โอ้ย
มันเอา dark แล้วไอ้น้อง
<laughs>
นี่เห็นมันพุ่งไปทาง
กู
dark
รู้ไงแต่กูทำอะไรไม่ได้ไง
ใช่
เอ๊ะกูทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปตายเชียว
เชี่ย
หนีไป
ไอ้เชี่ยเอ
นั่น้ไง
ย
เหี้ยกูตาย
ไป
ตายชัวร์เลย
ตายไอ้สัตว์มึงตายเหี้ยตาย
เฮ้ยรอดอยู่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 โอ้ยเหี้ยพี่ไบโอ
โอ้ ป่าเอ้ย
แม่งนัดเดียว
ไอ้โอมึงจะในที่ไหน
ไอ้เหี้ยกูรู้กูรอดแล้ว
อีกทีเดียวเอง อุ้ย
อย่าไม่ต้องรอ
เฮ้ย พี่อย่างนี้หมดนะอย่างนี้หมดดงนะ
เอาจริงดิมันเข้ากันงี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเข้าแบบไม่มีจังหวะเลยอะ
ใช่เข้ามัวซัวหมด
เฮ้ยถอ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 ย
บ้านกัน อยู่ทายุ
แล้วฟอร์เรนเหรอ
เฮ้ยไบโอมันตายไบโอมันตายอย่างนี้มันไม่รอด
Someone throw me a rolling rock.
ถอยดิแจ๊บเหี้ย
ว้า
อยู่
สัตว์เหลือลัมเบอร์ตัวเดียว
ไอ้เชี่ย
เอาอะไรไปสู้อะเฮ้ยมี carry
กูโดนส
เฮ้ย
อยู่
ตัน
9 วิผมเกิด9 วิผมเกิด7 6 5 4
อู้
อ่า
3
แตก
2
สอง
1
หายใจไว้นะ
อ่าเชี่ย
มาช่วยบนก่อน เอาปล่อยล่างแตกก็ได้ แม่
ไอ้เขี้ยผมว่ารู้ต้นเกมมาเพราะ late game แม่งเล่นลำบากมากเลย
เออนะ ล่างแตกก็ทำใจไว้
อืม
โอเค ไม่แตกสักป้อมสวย โอ้ในกรณีแย่สุดนะเนี่ย
แตกไม่แตก
โอ้ไอ้เหี้ย
กันพิษกันพิษ
กัน
ใจเย็นดิปลาไอ้สัส
กันพิษ
ไม่หิวไม่หิว
สัตว์ป่า
ทำเกมก่อน
ไม่หิวครับไม่หิวไม่หิวเฮ้ย
ป่ากูหลังๆใจร้อนมากเลย
I am the big green giant.
มาไอ้เหี้ยของเต็มแล้ว
เอาดิ
ฟอร์เรนก็ฟอร์เรนเถอะกูไล่ยับนะ กูไล่ยับนะ
มัน เฮ้ย
ครับ
กูเสียผิดไปแล้วแล้วกูเสียผิดไปแล้วกูกะว่ากูได้แน่ๆ
โอ้
โอเค โอ้
โห
ตอนเนี้ยไม่ใช่ไอ้ เทนแล้วที่เป็นปัญหาไอ้เหี้ยไวโออะ
ไปโอดิ
ไวโอแรงชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มึงต้องมึงต้องลงไอโอให้ได้อะไอการ
มึงอะต้องช็อกไวโอให้โดน
โอ้ย
เดี๋ยวกูจะพยายามอยู่เฮีย
กันไปเด้อเดี๋ยวไปช่วยพวกนั้นก่อน
ไอสัตว์ไอสัตว์มึงทำเฮียเลยวางวางเพจมาเพจมา
เหี้ยอย่างงี้ตายหมดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยว
ไอ้เหี้ย
พระแม่พระแม่หนีไปออกไป
พ่อแม่
เออพระแม่
อย่าให้พ่อแม่
ตายไอสัตว์
ไม่
ตาย
โอ้โหไม่ตาย
ห้ามเป็นไรเด็ดขาด
ปกป้องแม่
เฮ้ย
พี่ไล่เลยไล่เลย
โอ้ยเดี๋ยวเครียด
มาอยู่
ไอ้ย
ไอสัตว์ตะโลเหี้ยอะไรตั้งไหนเนี่ยอีกมิด
ู
โอ้ย
ไอ้สัตว์เออ
<laughs> เดินไม่ออก
คอนโทรลอีกหมดแงเลย
แม่งชักจะรำคาญกูแล้วไปสับหัวมัน
นั่นไง เออเออ
เออเหี้ยเนี่ยตาย
จบ
ตายไอ้สัตว์
จบเลยจบจบกูไม่สนละจบแล้วเหี้ยกูไม่สนแล้วกูจะนอน
จบรวมกลุ่ม
Me a rolling rock.
จบไอ้สัตว์จบไอ้สัตว์แล้วมึงก็จะได้ไปนอนอย่างสมใจกัน
เร็วเร็ว
กูเล่น carry กูขอ MVP เกมเดียวพอเหี้ยกูพังแล้ว วันปีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพนรอโดดเองระวังด้วย
เฮ้ยเพียนไอ้เหี้ยเพียน
กูโดนแล้วเออ
จ้องจะได้ของ
เอาเลยจบเลย
กูตายกูตาย
จัดมา
เฮ้
จบไอ้สัตว์
<laughs>
มึงไปนอนเลยมึงนอนในกัน